สวัสดีครับผมโจชนัยจากคาวบอยไทยใครก็ได้นะครับ วันนี้คุณอยู่รายการ Horseman for You รายการที่จะให้เก็บความรู้จากการเรียนมาครับ ประโยชน์ที่ได้จากการเข้ามาทำความสะอาดเก็บคอกม้า หรือการเก็บขี้ม้านั่นเองนะครับอันดับแรกนะครับ safety first นะครับ คุณควรจะใส่รองเท้าบูทหรือบูทยางนะครับ อันนี้คือ shovel นะครับอันนี้รู้ป่าวว่ามันไม่ใช่พลั่วธรรมดานะ
ผู้พวกอะไรครับ
พลั่ว ฉะนั้นเรื่องแรกที่เราควรจะสังเกตเวลาที่เราเข้ามาเก็บขี้ในคอกม้านะครับคือเรื่องอะไรครับขี้ไงครับ สองส่วนหลักๆนะครับที่ต้องสังเกตก่อนคือขี้ม้าแล้วก็น้ำนะครับ สังเกตได้ถึงพฤติกรรมการกินของม้า และการขับถ่ายระบบลำไส้หรือร่างกายของม้าว่าปกติหรือเปล่านะครับที่มีความชื้นมากน้อยขนาดไหนเหลวหรือเปล่าเหลวม้ามีอาการท้องเสียไหมเราได้ประโยชน์จากการเข้ามาเก็บขี้ม้าเยอะนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่การทำงานรูทีนนะครับแต่เราได้อะไรจากการเก็บขี้มากกว่านั้นเยอะเลยนะครับนี่คือขี้ชุ่มฉ่ำมากเลยนะเนี่ยสองส่วนแรกที่ต้องเช็คคือขี้ม้าแล้วก็น้ำนะครับพี่ก็มาดูน้ำแบบนี้ก่อน อันนี้เป็นระบบแบบ force คือเติมน้ำแบบแรงดันนะครับ ทุกครั้งที่เข้ามาเราควรจะกดน้ำให้เต็มไว้ตลอดนะครับจะมีเศษฝุ่นเศษอ่าพวกอาหารที่ม้ากินเข้าไปเนี่ยเราจะล้างด้วยการ ทำความสะอาดสัปดาห์ละครั้งเราจะใช้สกอตไบรท์ในการทำความสะอาดคราบเศษอาหารทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ม้าได้กินน้ำอย่างสะอาดนะครับ
และทั้งนี้นะครับเรายังได้ทราบถึงพฤติกรรมการดื่มน้ำของน้องม้าด้วยนะครับว่าดื่มน้ำเพียงพอ
ต้องนะครับ เข้ามาในข้อนี้ ใช้ชีวิตอย่างปกติได้ในขณะที่เราเข้ามาทำงานไม่ต้องกลัวนะครับ
ต่อวันหรือเปล่านะครับผม
หวังว่าเพื่อนๆคงได้เก็บความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากติดตามวิดีโอต่อๆไปของพวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ